สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Crysis 3 นะครับ เอาละเดี๋ยวภารกิจนี้คือให้ทำลาย Alpha Ceph นะ
Finally.
ในที่สุด ไอ้ลูกหมา
Bitch. You and me.
นายและฉัน
Just like you planned, huh?
เหมือนแผนที่แกวางไว้ใช่ไหม
Come on!
มาเลย เออ มาเข้ามาเข้ามา มาบึ้มไปเลย เอ้ยตายหาแล้วเอ้ยไฟฟ้าไฟฟ้า โอ้ยกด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 ยังยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ นั่นแหละ โอ้ย โอ้ย
No.
ไม่
This suit
ชุดสูทนี้เป็นของฉัน
is mine! We evolved your technology.
เราพัฒนาเทคโนโลยีของแกขึ้นมา
I can take double anything you can.
เอ๊ะเดี๋ยวแฮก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 ป้อมปืนแฮกป้อมปืน มันมือเหรอวะ โอเคไป เอาแฮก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 นั่นแหละ มาเข้ามา เนี่ยฟาเซฟมาแล้ว
Let's do this.
มาเลย เข้ามา เอ้ย เดี๋ยววิ่ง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  โอ้ย หมา เฮ้ย มา เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เอ้ย อีกแล้วเหรอเอ้ย แกเป็นหนึ่งในพวกเรา อัลฟาเซฟ โอ้ย โอ้โห โอ้โห
No, I'm not
ไม่
like you.
ฉันไม่เหมือนแก
Not like you at all.
ไม่เหมือนแกเลย
I'm better than you. <laughs>
ฉันดีกว่านาย
Let me show you what I can do.
<coughs> ฉันจะแสดงให้ดูว่าฉันทำอะไรได้มั่ง เดี๋ยว ชาร์จชาร์จชาร์จ อ้าวเวรกรรมโอ้ย เอ้ย เดี๋ยว ไม่ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวธนูระเบิดก่อน อ้าว มา เละ เอาเอ็กแพ็กมอต้าไปแล้วกัน เอ้ย อีกแล้ว เฮ้ย โอ้ยเฉียดหัวเฉียวหัว มาชาร์จชาร์จ มาบึ้มไปเลย โอเคหมดน่าจะหมดแล้ว เอ้ยอีกแล้วเหรอเอ้ยไม่ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ ยื้อไว้ยื้อไว้ นี่แน่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ย ไม่มีทางเลือก Hive Mind จะกลืนกินคุณ มันจบแล้ว
It's all yours, boss!
อ้าวโอ้ยไซโคมานะครับ
Michael!
ไมเคิล เฮ้ย
This one's for Raptor Team, you son of a bitch.
ดอกนี้สำหรับแรปเตอร์ทีมไอสารเลว นี่แน่ โอ้ <coughs> เมื่อ อัลฟาเซปก็ถูกทำลายนะ พวกเอเลี่ยนต่างๆก็ตายตามไปด้วยนะ ไมเคิล
Michael! Michael, get out of there!
ออกไปจากตรงนั้น
Trapped!
เพราะฉันติด
Fucking harness is stuck!
ไอสายลัดมันติด
Michael!
โอ้ยไมเคิล
Hold on!
เกาะไว้ นะ
I'll get you out!
เดี๋ยวฉันจะพานายออกไป
There's no time.
โอ้ไม่มีเวลาแล้ว
We're too late.
เราสายไปแล้ว
They're through.
พวกมันผ่านมาแล้ว
I'm gonna get you out of there!
ฉันจะพานายออกไปจากที่นี่ โอ้ย
Prophet! Barnes! Hold on!
โอ้ยเอาโอ้ย
Michael!
ไมเคิล
The
ชุดสูท
suit! I can't!
ฉันไม่
Damn it, Barnes!
ไว้ตายสิบาน
It was never just about the suit!
มันไม่เกี่ยวกับชุดสูทหรอก
Barnes!
เอา
Barnes! What are you prepared to sacrifice?
คุณพร้อมที่จะเสียสละอะไรได้บ้าง
When they came to me with the nanosuit,
เมื่อพวกเขามาหาผมพร้อมกับนาโนสูทผมเสียสละความเป็นลอเรนซ์บาร์นส์
I sacrificed Lawrence Barnes, the man I was,
ชายที่ เคยเป็น กลายมาเป็นโปรเฟต
to become Prophet. Maybe the greatest tactical combat machine the world
อาจจะเป็นเครื่องจักรสังหารที่เยี่ยมที่สุดที่โลกเคยรู้จัก
has ever known. Just following orders.
แค่ทำตามคำสั่งเหรอ
Is it even human?
เป็น
You might as well be a fucking machine.
มนุษย์หรือเปล่าเนี่ย
But when you've sacrificed everything you had to become a perfect,
แต่เมื่อคุณเสียสละทุกอย่าง จะกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เย็นชา
cold,
แข็งกร้าว
hard, logical machine, and that machine fails, what happens then?
มีเหตุผล และเครื่องจักรนั้นล้มเหลว จะเกิดอะไร ขึ้นต่อล่ะ
Hold on! Everyone has a choice.
ทุกคนมีทางเลือก
When Prophet fails,
เมื่อ Prophet ล้มเหลว
what's left?
เหลืออะไรอีกอะ
You have something, Prophet.
คุณมีบางสิ่ง Prophet
Hold on!
บางสิ่งที่เซฟไม่มีวันมีหรือเข้าใจ
It was never just about the suit!
มันไม่เกี่ยวกับชุดสูทหรอก
No!
ไม่
The nanites in your suit are free.
นั้นในชุดสูทของคุณนั้นเป็นอิสระนะ นั่นหมายความว่าพวกมันก็สามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ Archangel
Annihilation.
การทำลายล้าง เฮ้ย เอา นั่นน่ะ ใช้ Archangel เลยแล้วกัน เฮ้ย เอาให้ได้ เอาให้ได้ โอ้ย ต้องทำลายเอเลี่ยนให้ได้ รูหนอนพวกนั้น <laughs> นี่ผมไม่ได้กดนะ <laughs> มันเป็นไปอัตโนมัติของมันเอง โอ้ย เอ้ย ถูกเว้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมอ่ะ ไม่ทันโอ้ย มันบังคับยากนะ เอาชาร์จยิง นั่นแหละ โอ้ เรียบร้อย และรูหนอนก็เสร็จนะครับ จบ โอ้ย เอาออกไปนอกโลกเลย โอ้ย โอ้ย เอาดิ่งแล้ว งงพระสุธา ก็ ปุ่ม เหมือนเอาอันนี้ก็จะเป็นรายงานข่าวนะ ก็คงจะเกี่ยวกับเซลล์นี่แหละ Senator Strickland เหรอ เอ๊ะ เป็นตัวละคร ให้คนเดียวกันกับภาคที่แล้วหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ โอ้ตอนนี้ก็ชุดของ Prophet ที่สวมใส่นะ ถูกหลอมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ ก็ผลพวงมาจากไอ้ ที่หมงพระสุธาเมื่อกี้นะ ชุดก็ละลายติดกับผิวไปเลย จริงๆแล้วข้างในนั้นเป็นอัลคาทัสนะ แต่ว่าไอ้ที่เคลือบอยู่นั่นก็เป็นชุดนาโนสูทของ Prophet นั่นเอง
First week of boot camp,
สัปดาห์ แรกในค่ายฝึก พวกเขาสอนบทเรียนให้เรา
they taught us a lesson. A good soldier knows there's only one thing he can rely on when the chips are down.
ทหารที่ดีรู้ว่ามีเพียงสิ่ง เดียวที่เขาพึ่งพา ได้เมื่อเจอ สถานการณ์ที่ไม่ดี เกิดขึ้น
Not his cutting-edge intel, not his
ไม่ใช่สติปัญญาที่ล้ำ หน้า ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ล้ำสมัย ไม่ใช่อาวุธชั้นยอด
state-of-the-art equipment, not his top-of-the-line weapon,
แต่แค่ตัวเขาเอง
just himself. Took me a long time to remember that.
ใช้เวลานานกว่าจะ จำสิ่งนั้นได้
For now,
ตอนนี้
the war is over.
สงครามจบแล้ว ผมทำ ผิดพลาดมา
I made mistakes along the way, but
ตลอด แต่ท้ายที่สุด แล้ว
after all,
ผมเป็นแค่มนุษย์
I'm only human. My name
ชื่อของผมคือลอเรนซ์
is Lawrence Barnes.
บาร์นส์
They called me
พวกเขาเรียกผมว่าโปรเฟต
Prophet.
Remember me.
จดจำผมไว้ โอ้ยเอามี end credit ตอนท้ายด้วย <laughs> โอ้รอมาตั้งนาน โอ้ยตายสิ นั่นอะไรนะ นายเห็นไหม อ๋อ โอ้ยหนีกันใหญ่เลย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไปไป เอ้าระวังประตูด้วย อ๋อ เหมือนกำลังโดนตามล่านะ โดยใครก็ไม่รู้
We have the cell board of directors secure at Safe House 4. We're being picked
เราโดนเก็บไปทีละคน เอ้า ใครอ่ะ
Good evening,
สวัสดีตอน เย็น
members of the board.
สมาชิกผู้บริหารทั้งหลาย
I was a guest at one of your hospitals a little while ago,
ผมเคย เป็นแขกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ของคุณเมื่อไม่นานมานี้
and I'd like to make a complaint.
และผม ต้องการที่จะร้องเรียน มันให้ความรู้สึกจบแบบสยองขวัญยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> เหมือนว่าไอ้พวกสมาชิกผู้บริหารทั้งหลายนี่ตุยแน่ <laughs> ตุยแน่นอนนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเกม Crysis 3 นะครับ ก็จบแล้วนะโปรเจกต์ทั้งหมด Crysis นะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำมาก็คือ Crysis 1 Crysis Warhead นะครับ Crysis 2 แล้วก็ล่าสุดก็คือ Crysis 3 นะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็คงไม่มีเล่น remaster แล้วแหละ <laughs> การ์ดจอไม่ถึงด้วยนะ โอเค ต่อไปเกมอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ ในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้า วันนี้สวัสดีครับ